ธีมวันนี้ของผมนะก็คือเมื่อคิดให้ดีโลกนี้ประหลาด ก็คือ ต้องเล่าย้อนไปนิดนึงว่าตั้งแต่สมัยผมเด็กๆอ่ะเหมือนที่นี้บอกเลยผมเป็นคนแบบนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมาจากที่บ้านผมเลย ก็คือที่บ้านอ่ะจะเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรทุกคนแม่งเลี้ยงผมดีมาก คือกลัวผมเป็นอันตรายมากไม่เคยที่บ้านไม่ให้ผมออกไปข้างนอกเลย ไปมากสุดก็คือโรงเรียนเสร็จมีลุงไปรับกลับบ้านไปอยู่แค่นี้เขาไม่ให้ออกไปไหนคนเดียวเพราะฉะนั้น ผมอ่ะจะไปเขาเรียกอะไรเป็นคนไม่เคยเจอ ความทุกข์ความอะไรเลยทุกอย่างแบบที่บ้านเตรียมไว้ให้พร้อม มีแต่ความสุข แม่ผมก็ประคบประหงมผมมาก แบบอยู่ที่บ้านก็จะได้ยินแบบน้องเอ แบบน้องเอทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน จนอย่างแบบเพื่อนผมมาบ้านอย่างเงี้ย แม่ผมก็เห็นแบบเพื่อนมาบ้านใช่ไหมเขาก็ทำกับข้าวมาให้เอามาให้ในห้องอะไรเงี้ย แล้วพอผมกินเสร็จแม่ผมก็มาเก็บแล้วแม่ผมก็แบบชอบชมไงโอ้ย น้องเอกินหมดด้วยเก่งจังเลยลูก เขาก็เก็บไป จนผมมารู้สึกว่าเพื่อนผมมาถามอ่ะ เฮ้ยเอ นี่แม่มึงยังชมว่าเรื่องข้าวหมดอีกเหรอเนี่ย คือแม่กูเลิกชมเรื่องนี้ไปนานมากแล้วนะที่มึงโตแล้วนะ จนแบบ จนวันหนึ่งอ่ะผมก็โตขึ้นมาใช่ไหมแล้วผมก็ คิดว่าคนเรามันโตแล้วอ่ะมันต้องออกไปไหนมาไหนบ้างคนเดียวได้แล้วอ่ะ ผมก็เริ่มออกไปข้างนอกจนบ้านผมอยู่บางกะปิใช่ไหมผมก็ตอนนั้นผมเริ่มจากการออกไปเดอะมอลล์บางกะปิคนเดียวก่อน มันเป็นเรื่องยากมากนะผมไม่เคยอ่ะ แล้ววันนั้นอ่ะเชื่อว่ามันเป็นวันที่แบบ โลกผมเปลี่ยนไปหมดเลย ก็คือผมไปยืนรอเขาเรียกอะไรเหมือนแบบไปยืนรอไฟแดงอ่ะเพื่อที่จะข้ามถนนไปเดอะมอลล์บางกะปิใช่ไหม ผมก็รอไฟแดงอยู่ แล้วมันมีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งมันจอดข้างๆแล้วผมก็เหมือนหางตาเราเห็นน่ะว่าแบบเอ๊ะ ไอ้เชี่ยเหมือนแม่งมองเราอยู่เลยว่ะ เหมือนแม่งจ้องเรา แต่ผมก็ไม่กล้าหันไปนะ ผมก็พยายามเหล่เลยเออว่ะแม่งมองอยู่จริงๆด้วย เอ๊ะหรือคนรู้จักเราวะหรือเพื่อนหรืออะไรวะ แล้วก็แบบจนสุดท้ายมันไม่ไหวอ่ะมันไม่เลิกมองสักทีอ่ะจนแบบเอาว่าหันไปดูก็ได้เผื่อแบบเผื่อจะเป็นเพื่อนเราอย่างเงี้ย แล้วผมก็หันไปแล้วพอวินาทีที่แบบตาเราสบกันอ่ะ แม่งบอกว่ามองหาพ่อมึงเหรอ แล้วมันก็บิดมอไซค์แล้วมันก็บิดมอไซค์ไปเลย แล้วทิ้งผมไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะผมก็แบบ เฮ้ย คือมันไม่เหมือนอะไรที่เราเคยเจอที่บ้านเข้าใจปะ มันไม่มีเขาเรียกอะไรมันไม่สมเหตุสมผลอ่ะ คือ มึงเป็นใครแล้วมึงมองกูก่อนด้วยนะ แล้วพอเราหันไปมันด่าพ่อเราเราก็แบบเฮ้ยไม่ได้แล้วคือหลังจากวันนั้นอะเชื่อป่ะผมกลัวการออกไปข้างนอกคนเดียวเลยอะมันเหมือนแบบเราไม่เคยเจออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาผมจะออกไปไหนอะผมจะใช้เรียกแท็กซี่เอา ผมก็ขึ้นแท็กซี่ผมขึ้นแท็กซี่บ่อยมาก จนผมก็ เวลาเราขึ้นแท็กซี่เนี่ยผมจะชอบฟังเพลงนะพอขึ้นไปผมก็จะแบบมีแต่ก่อนมีซาวเบลอันนึง ใส่หูฟังไป แล้วแท็กซี่นะ ไม่รู้ทำไมพอเวลาเราใส่หูฟังอย่างเงี้ยแม่งชอบชวนเราคุย พอเนี่ยผมขึ้นไปใช่ไหมผมก็กะสบายแล้วผมฟังแล้วนี้ตาผมก็มองไอ้กระจกมองหลังของเขาอะแล้วมันจะสะท้อนหน้า แท็กซี่ใช่ไหม ผมก็เห็นว่า ครับพี่ ฮะ น้องอะมีแฟนหรือยัง เราก็ อ๋อ ไม่ครับไม่มีครับเอ้าทำไมล่ะอย่างนี้ แสดงว่าจีบผู้หญิงไม่เป็นนะดิ อ๋อครับก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอย่างเงี้ยครับโอ้ยนี่น้องพี่จะเล่าให้ฟัง ถ้าเป็นสมัยก่อนนะนี่แล้วตอนนั้นมันรถมันติดไฟแดงใช่ไหม นี่น้องเห็นผู้หญิงสองคนนั้นไหมเนี่ยยืนตรงนั้นน่ะเชื่อป่ะนี่พี่พูดแป๊บเดียวได้เอาเลย เราก็ เชี่ยมันเก่งจังวะ แล้วเขาก็บอกเขาก็เล่ามาเลยแบบเนี่ยรู้ป่ะน้องแต่ก่อนนะพี่เนี่ยโหเป็นคนคารมดีมาก เชื่อป่ะน้อง ทุกวันน่ะพี่ต้องได้มีเพศสัมพันธ์หนึ่งครั้ง แล้วผมเนี่ยพี่ใช้ชีวิตมาอย่างเงี้ยพี่จีบใครก็ติดจนแบบเหมือนเขาเรียกอะไรว่าเหมือนแบบเป็น จนเขามีเจ้าของฟาร์มคนหนึ่งอ่ะโอ้โหลูกเขาอ่ะมาติดพี่ มาติดคารมพี่แต่สุดท้ายเนี่ย ไอ้ลูกเจ้าของฟาร์มนั่นน่ะจะมาขอให้พี่แบบไปแต่งงานกับเขาแต่พี่ไม่เอา บอกอ้าวทำไมพี่ มันอิ่มตัว แล้วมันก็ทิ้งไว้อยู่อย่างนั้นอ่ะจนผมแบบ อ๋อครับแบบโอเคจบแล้วใช่ไหม ผมก็จะฟังเพลงต่อ พอเราใส่หูฟังปุ๊บแล้วผมมองไอ้กระจกอันเดิมอ่ะใหม่ละ ฮะอะไรนะครับพี่น้องเล่นกีฬาไหมบอกอ๋อไม่เล่นเลยครับปกติแบบอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ย อ๋อโอ้ยนี่ พี่จะแนะนำน้อง แต่ก่อนอ่ะพี่เล่นบอลเก่งมาก แล้วแม่งก็ขับอยู่อย่างงี้นะเชื่อไหมแต่ก่อนอ่ะเวลาพี่เล่นอ่ะเขาให้พี่เป็นกองหน้าตลอดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาไปโอ้โหพี่แบบเลี้ยงหลบอย่างเงี้ยเลี้ยงหลบอย่างเงี้ยไปถึงโกพี่ยิงเข้าเข้าทุกลูก จน เขาเรียกอะไรมันจะมีแข่งบอลแต่ละจังหวัดอ่ะเขาอ่ะต้องเอาพี่ไปเล่นตลอด น้องเชื่อป่ะพี่ไปเล่นมาชนะมาทุกจังหวัดเลย จนสุดท้ายอ่ะมันมีแบบเหมือนมีคนแบบมองเห็นพี่ไงมองเห็นฝีมือพี่ เขาว่ามาติดต่อให้พี่จะให้พี่ไปเล่นทีมชาติ แต่พี่ไม่เอา เอาทำไมนะพี่ มันอิ่มตัว แล้วพอจบอิ่มตัวแม่งต้องมีท่าเก๊กของมันนะ แล้วระหว่างนั้นอะระหว่างไอ้เรื่องกีฬาเนี่ยมันตอนนั้นมันมีเพลงที่เขาเปิดในวิทยุอะมันดังขึ้นมา ใครทันไหมเพลงลอยกระทงวันสงกรานต์ ของพี่อ่ำอ่ะ มันก็ดังขึ้นมาแล้วพี่ น้อง นี่น้องเคยฟังเพลงนี้ไหม เพลงสมัยนี้แม่งแต่งส้นตีนอะไรก็ไม่รู้ ฟังไม่ได้เลยจริงๆแต่ก่อนนะ พี่เนี่ย เคยแต่งเพลง <laughs> พี่เคยแต่งเพลงมาก่อนโอ้ยสมัยก่อนนี่เขาเรียกนะเหมือนจีบหญิงอย่างเงี้ยพี่ก็ต้องแต่งเพลงจีบหญิง เชื่อไหมเพลงพี่อ่ะโอ้โหมันฟังสบายมันโอ้โหเพราะมากจน RS กับแกรมมี่อ่ะ ต้องมาติดต่อพี่ เชื่อป่ะถ้าพี่ยังเดินทางนั้นอยู่นะ พวกเสกโลโซเบิร์ดธงชัยพวกนี้ไม่ได้เกิด เอาแล้วพี่ได้ไปป่ะพี่ไม่ มันอิ่มตัวแล้วน้อง แล้วระหว่างนั้นอ่ะไอ้มันก็รถมันก็ไปถึงไอ้ตรงที่ผมจะไปพอดีใช่ไหม ผมก็กำลังจะออกจากรถแม่งก็บอกโอ้โหน้องนี่เป็นคนคุยสนุกนะเนี่ย อ๋อไม่พี่มึงอะเหงา แล้วมันบอกว่าอะไรนะบอกเอ้ยน้องแป๊บนึงแป๊บนึงนี่เดี๋ยวพี่จะให้เบอร์พี่ไปเดี๋ยวว่างๆเราโทรคุยกัน อ๋อไม่แล้วพี่ผมอิ่มแล้วพี่
ดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา The Comic Store และยังสามารถติดตาม The Comic Store ได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับผม The Comic Store Good Experience for Stand Up Comedy.